เป็นบ้างพ่อบ้านแม่บ้านใจกล้าทั้งหลายเนี่ยผมบอกเลยว่า Happy Wife Happy Life ครับพอเมียเรามีความสุขใช่ไหมเราก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นเว้ยแล้วทีเนี้ยดูดูเห็นปะเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอยากจะทำให้มากๆหรอกนะแต่ว่าก็ด้วยความที่แบบความสุขของภรรยาเราไงพอภรรยามีความสุขเราก็จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไอเตารีดอะไรของเขาเนี่ย เนี่ยดูดิเตารีดไอ้น้ำ Tefal บอกว่าซื้อมาปุ๊บเนี่ยเออแล้วจะทำให้แบบว่ามีความสุขขึ้นรีดผ้ามันขึ้นสุดท้ายใครใครรีด สามีฮะเฮ้ยแต่ว่ามันรีดง่ายจริงๆนะไอ้เตารีดไอ้น้ำเนี่ยมันจะมีปุ่มกดตัวนี้ด้วยเห็นปะพอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะมีไอ้น้ำข้นมาที่แบบเขาเรียกว่าแรงดันห้าบาร์ประเด็นคือไอ้โต๊ะเนี่ยก็แบบกว้างนะเห็นพวกกระดงกระดุมปะ เนี่ย กดเสร็จปุ๊บพอเรารีดอ่ะมันเรียบเลยเว้ยมันไม่ได้ซื้อสดก้อนเดียวทุกคนบอกว่ามันผ่อนผ่อนผันระบบเดือนหนึ่งไม่กี่ร้อยเออใครใครกดผ่อนได้ปะกดเป็นไหมมีใครกดเป็นปะ กดได้เดือนเท่าไหร่คอมเมนต์บอกด้วยเอาเป็นว่าใครอยากได้อยากมีอยากตามอยากจะตามอยากจะได้ไอ้เต้าเจ้าเตารีดตัวนี้เดี๋ยวทิ้งวาร์ปให้บริเวณนี้แล้วกันก็ลองไปกดดูมันบอกว่ามีระบบผ่อนด้วยเนาะก็ลองไปกดผ่อนดูนะไปละเดี๋ยวรีดผ้าต่อ